สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวสารประจำเช้าวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ อย่าลืมในส่วนของตัวบริการ Signal นะครับ ใครที่คิดว่าช่วงนี้ข่าวเยอะนะครับ และเทรดลำบากเนี่ยก็ติดต่อแอดไลน์กันมาได้เลยนะครับ เป็นห้องซิกทองคำสกุลเงินดัชนีหุ้นรวมถึงราคาน้ำมัน ค่าบริการเฉลี่ยเพียงวันละ สามสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ เรามีการไลฟ์สดเนี่ยสามรอบต่อหนึ่งวันเลยนะครับ นักลงทุนครับ มีกลุ่มไลน์ให้พูดคุยด้วยร่วมฉลอง สิบ ปีแห่งความเป็นเลิศทางด้านการเทรดไปกับ Things Market ท่านใดสนใจเรียนเชิญที่เว็บไซต์ Things Market โดยตรงได้เลยนะครับ สถานการณ์ในช่วงเช้านี้ครับนักลงทุนครับเมื่อคืนนี้นะฮะในช่วงที่ผมได้หลับไปแล้วนะครับตื่นเช้ามาดูเนี่ยผมสังเกตเห็นว่าตัวกราฟที่มันมีการจับคู่กับสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์รวมถึงในส่วนของตัวสกุลเงินเยนเนี่ยมันมีการปรับตัวอ่อนค่าลงอย่างรุนแรงเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาหาสาเหตุกันแต่ก่อนอื่นเราไปดูในเรื่องของตัวข่าวนอกตารางกันก่อนดีกว่าครับทางด้านของสหราชอาณาจักรนะครับมีการออกคำสั่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับให้ประชาชนนะครับหรือใครก็ตามที่จะใช้บริการร้านสะดวกซื้อต่างๆเนี่ยคุณจะต้องใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะครับมิฉะนั้นคุณจะถูกปรับเป็นเงินจำนวนประมาณหนึ่งร้อยปอนด์ครับผมต่อมาครับทางด้านของ Goldman Sachs มีการออกมาปรับคาดการณ์สกุลเงินยูโรนะครับเมื่อวานนี้ก็เป็น Danske Bank นะครับผมไม่แน่ใจว่าก๊อปกันมาหรือเปล่านะครับตัวนี้คือคาดการณ์เขาค่อนข้างเหมือนกันในขณะที่ผมดูกราฟอยู่ในขณะปัจจุบันนะครับตัวของสกุลเงิน อี ยู อาร์ เมื่อคู่กับตัว ยู เอส ดอลลาร์เนี่ย ระดับปัจจุบันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสาม นะครับแต่เขาปรับคาดการณ์ว่าภายในอีกสามเดือนนี้น่าจะพุ่งขึ้นไปถึง หนึ่งจุดหนึ่งห้า ก็เป็นได้ครับแล้วนะครับหกเดือนนะครับตอนหกเดือนเนี่ยก็น่าจะมีการปรับตัวสูงขึ้นไปอีกหมายความว่าสามเดือนให้หลังจากตรงนั้นนะฮะจากไอ้ตรงระดับ หนึ่งจุดหนึ่งห้า เนี่ยน่าจะพุ่งขึ้นไปจนแตะระดับที่ หนึ่งจุดสอง ครับผมแหมถือว่า คงจะไม่ใช่ข่าวดีเท่าไหร่นะครับสำหรับขา sell อี วาย ยู เอส ดอลลาร์นะครับตัวนี้ถือว่ายังต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลยนะฮะสถานการณ์ยังไม่แน่นอนครับผมเอ๊ะแต่กว่าจะถึงตรงนั้นมันจะมีย่อลงมาบ้างหรือเปล่านะใครๆก็อยากจะรู้นะครับในส่วนของทางชายแดนแคนาดากับสหรัฐอเมริกานะครับจะยังคงปิดยาวต่อเนื่องนะครับไปจนถึงเดือนสิงหาคมนะครับยี่สิบเอ็ดนะครับผมตัวนี้นะต้องมาดูนิดหนึ่งนะครับนักลงทุนครับพอดีเขาเขียนว่ายี่สิบเอ็ดตัวนี้เนี่ยเราต้องมาดูแล้วนะว่ามันเป็นปีหรือเปล่านะครับถ้าเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยเนี่ยอันนี้น่าคิดเหมือนกันนะครับหรือว่าจะเป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมครับผมตัวนี้นะครับแต่เขาเขียนตัวเลขมาด้านหลังเนี่ยอาจจะเป็นปีก็ได้นะครับตัวนี้จับตาดูอย่างใกล้ชิดเลยนะครับไม่แน่ใจว่าสำนักข่าวตัวนี้ลงตัวเลขผิดหรือเปล่า ทางด้านของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานี้เหมือนกันนักลงทุนครับมีการออกมาคอมเมนต์นะครับกล่าวว่าผมรู้สึกยินดีกับคำแนะนำของนายแพทย์ใหญ่ฟาวซีนะครับตัวนี้ส่งผลต่อตัวกราฟหรือเปล่าบอกตามตรงนะครับว่ายังไม่ได้ส่งผลอะไรเท่าไหร่ครับก่อนจะไปดูในเรื่องของตัวสาเหตุที่ทำให้ตลาดปิดลบในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัว ทะเลจีนใต้ความตึงเครียดระหว่างทางประเทศจีนและประเทศสหรัฐอเมริกานะครับล่าสุดแล้วคุณไมค์ปอมเปโอได้ออกมากล่าวในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาครับเขาบอกว่าเราปฏิเสธเกี่ยวกับในเรื่องของการอ้างสิทธิ์นะครับผมจากทางประเทศจีนคือสรุปแล้วสถานการณ์ภาพรวมตอนนี้ครับที่ทะเลจีนใต้เนี่ยถือว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะว่าทางสหรัฐอเมริกาเองกับทางประเทศจีนเนี่ยต่างก็พยายามยื้อแย่งในเรื่องของความเป็นเจ้าของนะครับยื้อแย่งในเรื่องของตัวสิทธิ์การใช้พื้นที่ตัวนี้จับตาดูกันอย่างใกล้ชิดเอ๊ะแต่ชื่อก็เป็นทะเลจีนใต้นะครับหรือจะเป็นของจีนโดยตรงเต็มๆหรือเปล่า <laughs> อันนี้ไม่เกี่ยวกับข่าวนะครับเป็นความคิดเล่นๆของกระผมเองนะครับเราไปดูในส่วนของตัวตลาดค่ำคืนที่ผ่านมากันบ้างครับนักลงทุนครับดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นะครับมีการปรับตัวปิดบวกไปนะครับที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวติดลบ ศูนย์จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกัน NASDAQ นะครับติดลบหนักที่สุดเลยครับลบ สองจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ภาพรวมนะครับในส่วนของตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย กับ NASDAQ เนี่ยมีการปิดตัวเข้าสู่แดนลบเนื่องจากว่านักลงทุนนะครับเทขายทำกำไรในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีครับนอกจากนี้นะครับประเด็นหลักๆแล้วเนี่ยนะครับตลาดยังได้รับแรงกดดันจากข่าวที่ว่าผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียครับได้มีการสั่งปิดสถานประกอบการบางประเภทอีกครั้งครับซึ่งรวมถึงบาร์และโรงภาพยนตร์หลังจากที่ยอดติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับมีการปรับตัวพุ่งขึ้นสูงอย่างต่อเนื่องเลยครับนักลงทุนครับตัวนี้ถือว่าไม่ใช่ข่าวดีเท่าไหร่นะครับผมอตอนนี้สรุปแล้วนะครับมีสองพื้นที่แล้วนะครับที่เราจะต้องจับตามองเลยไม่ว่าจะเป็นทางด้านของแคลิฟอร์เนียนะครับแล้วก็ทางเท็กซัสเหมือนกันนะครับที่มีแนวโน้มสูงมากเลยว่าจะกลับมาปิดตัวอีกครั้งหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดข่าวนั้นมาจริงๆตลาดหุ้นมีโอกาสที่จะร่วงได้สูงมากเลยนะครับนักลงทุนครับผมคือก่อนหน้านี้ครับนักลงทุนจำได้ไหมครับว่าตลาดเปิดบวกนะครับดาวโจนส์เนี่ยทะยานปรับตัวเพิ่มขึ้นกว่าห้าร้อยจุดเพราะว่าเขามีการขานรับเกี่ยวกับข่าวบริษัท Pfizer Incorporated นะครับซึ่งเป็นบริษัทยาใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกาครับซึ่งในส่วนของตัวบริษัทตรงนี้นะครับได้รับสถานะ Fast Track นะครับจากสำนักงานอาหารและยานะครับของสหรัฐหรือที่เรียกกันว่า เอฟ ดี เอ ในการทดลองวัคซีน ต้านไวรัสโควิด สิบเก้า ตัวนี้นะครับซึ่งไอ้คำว่า Fast Track ตัวนี้ครับมันก็เหมือนกับที่ผมได้อธิบายให้กับทุกท่านไปในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับมันจะทำให้ทางบริษัทเนี่ยได้รับการผ่อนคลายกฎระเบียบนะครับจากทาง เอฟ ดี เอ และส่งผลให้การพัฒนาวัคซีนเนี่ยเป็นไปอย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับผมโอเคครับนักลงทุนครับผมแล้วก็ในส่วนของตัว NASDAQ นะฮะอันนี้เป็นในเรื่องของดัชนีหุ้นคือมันมีการปรับตัวลดลงนะครับเนื่องจากว่านักลงทุนเนี่ยเขามีการเทขายหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีแล้วก็ผู้ผลิตชิปโดยหุ้น Microsoft เนี่ยปรับตัวร่วงลงกว่านะครับ สามจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ Amazon ดอท คอม นะครับติดลบไป สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ Intel ติดลบ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ Nvidia ติดลบ สี่จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกัน Facebook ปรับตัวติดลบนะครับ สองจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ครับผมเมื่อคืนนี้ใครได้นะครับติดตามข่าวจะรู้ว่าตัวของ Tesla นะครับแม่ปรับตัวพุ่งกระฉูดอีกแล้วนะครับนักลงทุนครับเอาละครับและนี่ก็คือสถานการณ์ทั้งหมดที่เราจะคุยกันในค่ำคืนนี้นะครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกครั้งและพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ นักลงทุนครับ อย่าลืมนะครับในส่วนของคอร์สเรียนออนไลน์นะครับตัวนี้เป็นคอร์สเรียนเกี่ยวกับข่าวสารโดยตรงเลยใครสนใจก็เรียนเชิญได้เลยนะครับแอดไลน์มาคุยกันก่อนนะครับถ้าผมดูแล้วคอร์สนี้ไม่คุ้มค่าเงินเนี่ยก็จะไม่แนะนำให้เรียนนะครับขอบพระคุณครับ